วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ธรรมทานเลิศกว่าอามิสทาน ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคของเราได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ทานสองอย่างเหล่านี้คือ อามิสทาน และธรรมทาน ในบรรดาทานสองอย่างเหล่านี้ธรรมทานเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายการแจกจ่ายสองอย่างเหล่านี้คือ การแจกจ่ายอามิส และการแจกจ่ายธรรม ในบรรดาการแจกจ่ายสองอย่างเหล่านี้ การแจกจ่ายธรรมเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายการอนุเคราะห์สองอย่างเหล่านี้ คือ การอนุเคราะห์ด้วยอามิส และการอนุเคราะห์ด้วยธรรม ในบรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างเหล่านี้ การอนุเคราะห์ด้วยธรรมเป็นเลิศ ในอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย การแสดงธรรมบ่อยๆแก่บุคคลผู้ต้องการ ผู้เงี่ยโสตลงฟัง นี้เลิศกว่าการพูดถ้อยคำ อันเป็นที่รัก การชักชวนคนผู้ไม่มีศรัทธา ให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ ในความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ชักชวนผู้ทุศีลให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความถึงพร้อมด้วยศีล ชักชวนผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความถึงพร้อมด้วยจาคะ ชักชวน ผู้ปัญญาสาม ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความถึงพร้อมด้วยปัญญา นี้เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย ในบรรดาทานทั้งหลาย ธรรมทานเป็นเลิศ การให้ธรรมะเป็นเลิศ ในการพูดวาจาที่ไพเราะวาจาที่น่ารักหรือถ้อยคำที่น่ารัก กลายเป็นว่าคือการแสดงธรรมบ่อยๆแก่ผู้ที่ต้องการฟัง นี่เลิศที่สุด สำหรับการพูดวาจาไพเราะ ส่วนการประพฤติประโยชน์ ก็คือคนที่ไม่มีศีล ก็พาเขาให้ ถึงพร้อมด้วยศีลให้ได้ คนไม่มีศรัทธา ก็นำพาเขาให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาให้ได้ คนตระหนี่ถี่เหนียว ก็ชักชวนให้เขาถึงพร้อมด้วยการจาคะหรือการ สละ แล้วก็คนที่ ปัญญาทราม ก็ชักชวนให้เขาสามารถ มีปัญญาให้ได้ ดังนั้นการที่เรามองเรื่องการประพฤติประโยชน์หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราก็ มักจะพูดถึงการลงแรงช่วยกันในกิจการงาน ที่พออนุเคราะห์กันได้ แต่กลายเป็นว่า ดึงคนที่ไม่มีศรัทธา ให้มามีศรัทธา ดึงคนไม่มีศีลให้มามีศีล ดึงคนตระหนี่ให้ไม่ตระหนี่ ดึงคนที่ทรามปัญญาให้มีปัญญา กลายเป็นว่านี้ต่างหากคือ การประพฤติประโยชน์ ซึ่งอันนี้อยู่ในสังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่มี การให้ปัน การพูดจาไพเราะ การประพฤติประโยชน์ การวางตนเสมอกัน ซึ่งเราก็มองว่าการให้ปันก็คือมักมองถึงเรื่องสิ่งของ การพูดจาไพเราะก็มักมองถึงเรื่อง การที่เราไม่ได้พูดหยาบคายต่อกัน วาจาที่ชาวเมืองสุภาพเขาพูดกัน การประพฤติประโยชน์ก็อย่างที่บอกไปคือการช่วยเหลือกิจการงาน แต่กลายเป็นว่าพระศาสดากับตัดสิ่งที่เลิศ ในก้อนแต่ละอันว่า เลิศของการให้ก็คือให้ธรรมะเป็นทาน เลิศของการพูดวาจาไพเราะก็คือการแสดงธรรมบ่อยๆแก่คนที่ต้องการฟัง เลิศต่อการประพฤติประโยชน์ เลิศที่สุดนั่นก็คืออย่างที่บอกไป ชักชวนผู้ไม่มีศรัทธาศีลจาคะปัญญา ให้มีศรัทธาศีลจาคะปัญญาเหล่านี้เป็นต้น และก็อย่างที่อ่านไปช่วงแรก อามิสทานก็คือการให้วัตถุข้าวของ กับธรรมทานคือการให้ธรรมะ ถ้าเทียบกันสองอย่างนี้ธรรมะก็เลิศกว่า แจกจ่ายสิ่งของกับแจกจ่ายธรรม แจกจ่ายธรรมก็เลิศกว่า อนุเคราะห์ด้วยสิ่งของกับอนุเคราะห์ด้วยธรรม อนุเคราะห์ด้วยธรรมเลิศกว่า และพอเทียบกับการให้ทั้งหมด ธรรมทานก็เลิศที่สุด ที่พระศาสดาตรัสอย่างนั้นก็เป็นไปได้ที่ เวลาพวกเราได้ยินได้ฟังธรรมหรือใครก็ตามที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม เขาก็สามารถนำพาตัวเองให้ออกจากทุกข์ที่เขามีอยู่ได้ และทุกข์ที่สุดก็คือการแก่และการตายคือชราและมรณะ คนที่ได้ยินได้ฟังธรรม คนที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็สามารถ เอาตัวเองออกจากชราและมรณะที่เป็นทุกข์นี้ไปได้ การเวียนเกิดเวียนตายในภพน้อยภพใหญ่ก็ไม่มีอีกต่อไป อย่าลืมว่าความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ เกิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น ทุกข์มากทุกข์น้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ ไม่พ้นไปจากทุกข์แน่นอน แต่ละคนก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ ก็จะทราบเองว่า ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติจริงๆ